สวัสดีครับ การไปโกรธโทษเขาเราก็ทุกข์ ไม่เคยเห็นจะเป็นสุขให้หวั่นไหว เลยไม่รู้ว่าสุขแท้คืออะไร แล้วความสุขอยู่ที่ใดในใจเรา ตราบที่เราจะต้องอยู่ในวังวน ยังต้องมีตัวตนอย่างใครเขา ยังต้องโลดแล่นไปในร่มเงา นับแต่เยาว์จนวันนี้ไม่มีพัก ต่างคนต่างเดินทางอย่างเริงรื่น ต่างคนต่างมีที่ยืนและมีหลัก ต่างคนต่างมีวิถีที่ตนรัก ต่างคนต่างรู้ประจักษ์ในหลักอิง เป็นมนุษย์สุดดีมีแก่นสาร มีจริตจิตวิญญาณที่วนวิ่ง มีสุขมีทุกข์หมุดหมายในความจริง มีทุกสิ่งจนมากพอเพื่อก่อทุน โกรธคือโง่โมโหคือบ้าอย่าเข้าใกล้ ต้องหลีกลี้หนีไกลอย่าไปวุ่น ถ้าพันพัวตัวจะหมองไร้กองบุญ คือไร้ทุนไร้สิทธิ์อย่าคิดทำ คนเราเที่ยว เกลี้ยวกราดตวาดส่ง เหมือนเจาะจงทำใจให้ทรามต่ำ ต้องถามใจว่าทำไม ไปหาธรรม ถามสักคำได้อะไรให้แจกแจง ครูเล็กลำปาง วรกรออนไลน์ มันเป็นเรื่องที่ ทราบว่าในชีวิตคนนั้น เราก็คงมีเส้นทางของชีวิตไม่เหมือนกัน แต่ว่า ในความแตกต่างระหว่าง วิญญาณที่เรียกว่าคนกับวิญญาณที่เรียกว่า สัตว์เดรัจฉานนั้นแตกต่างกันที่ ความรู้สึกความสำนึกและความนึกคิด เมื่อเราเป็นคนเราก็มีปัญญาเกิดมานั้นสิ่งที่คู่กับเรานั้นก็คือปัญญา เราสามารถที่จะรับรู้และแปลงความรู้ไปใช้ในการดำรงชีวิต แต่เมื่อ โดยหลักธรรมของศาสนานั้น เราก็ตกอยู่ในวังวนของ ความโลภความโกรธความหลง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่โก้ไม่โลภ ไม่อยากนู่นได้นู่นอยากได้นี่ เราไม่เกรี้ยวกราดง่ายๆรู้จักยั้งคิดไม่เป็นคนหัวร้อน และเราไม่หลงในสิ่งทั้งปวง อย่างไม่มีเหตุผลถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยชีวิตก็จะเป็นความสุข ใช้หลักธรรมคำสั่งสอนของ